สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ ครับ วันนี้เราจะทำหมูกรอบ นะครับ อบพริกป่นนะครับ ใช้โอ่งนะครับ เราใช้ถ่านวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูหมูกันหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะทำหมูกรอบกันวันนี้นะครับ นี่หมูครับ เราตัดขายไปเมื่อวานนะครับ นี่เหลืออยู่ประมาณเกือบสองกิโลแผ่นนี้นะครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ นี่เราแช่เอาไว้ก็เป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปคลายก่อนนะครับ เพราะว่าหมูยังแข็งตัวอยู่ ก็เราอบช่วงบ่ายกันนะครับ นี่สวยมากๆเลย นะครับ หมูกรอบนี่คือทำได้หลายรูปแบบนะครับ บ้างก็ไปต้มนะครับ ต้มแล้วเอาไปทอด บ้างก็คืออบ หลายหลายสูตรมากนะครับ แต่วันนี้ก็ MakingCooking จะพาท่านมาทำสูตรของ MakingCooking โดยเฉพาะนะครับ หมูกรอบนะครับ อบ พริกป่นนะครับ วันนี้นะครับเราใช้พริกป่นส่วนผสมต่างๆของเครื่องเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการหมักกันหลังจากที่เราคลายตัวนะครับ ให้หมูคลายออกมาก่อนนะครับ นี่ยังเย็นเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ชมกันอีกสักคลิปหนึ่งของ MakingCooking นะครับ ก็ บางครั้งก็ไม่มีเวลานะครับ ก็เราทำอาหารตามออเดอร์อย่างบาร์บีคิวอะไรต่างๆนะครับ อาหารเลี้ยงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามภาษาของ ชั่วโมงที่โควิดนะครับ หลายๆท่านตอนนี้ก็เกิดวิกฤตมาก โดยเฉพาะตัวผมก็วิกฤตนะครับ ร้านอาหารนะครับ ด้านหลัง ใหญ่มาก สี่ร้อย กว่าตารางเมตรนะครับ ตอนนี้ไม่มีลูกค้านะครับ ทั้งๆที่เมนูเราเก็บหมดแล้ว เราออกเมนูเฉพาะ ห้าหก อย่างต่อวัน ก็แทบจะขายไม่ออกครับช่วงนี้ ก็เลยหันหน้าหันตามาทำอาหารเผื่อว่าเป็นวิทยาทานนะครับ หรือจะเป็นบาร์บีคิว ที่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้จาก MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กก็ ยินดีนะครับ ท่านไหนที่ต้องการจะ เอาไปลองทำกินดูนะครับ นอกจากทำกินแล้วทำขายก็โอเคนะครับ ก็ทำได้ อย่างที่ผมตอนนี้ผมออกบาร์บีคิวอยู่ก็ เป็นพวกหางหมูซี่โครงนะครับ น่องไก่อบไวน์แดงอะไรเงี้ยสารพัดเรื่องนะครับ นั่นคือสถานที่จริงที่ท่านชมคลิปไปก็คือเป็นของจริงทั้งหมดนะครับ เรา ทำร้านอาหารมานานนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เกิดวิกฤตอย่างนี้เราก็จำเป็นต้องทำทุกด้านนะครับ แล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อว่าท่านอยากจะทำทานกันนะครับ เดี๋ยวเราไป วางให้หมูคลายตัวก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ เราทำการหมักกัน แล้วมาดูว่า รูปแบบหรือสูตรของ MakingCooking เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหมูกรอบอบพริกป่นนะครับ กับถ่านนะครับด้วยโอ่ง เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับบริเวณที่ Making Cooking ทำนะครับ นี่อย่างที่บอกตัวนั้นรมฟันตัวใหญ่ตัวดำนะครับ ครั้งละห้าหกสิบกิโลสำหรับหาเลี้ยง นี่ถังอบเป็ดอบไก่อบน่องไก่อบได้สารพัดนะครับ ก็ครั้งละสิบห้ายี่สิบตัวนะครับ นี่โอ่งนะครับ Making Cooking จัดเต็มสำหรับบาร์บีคิวหรือว่าอบปิ้งย่างนะครับ นี่สถานที่นี่เขียงใหญ่มากนะครับ ถอยมาใหม่ ไม้มะขามอย่างดีกลึงอย่างดีสวยงามมากๆนะครับ นี่ ต้นไม้อยู่บนร้านเยอะแยะไปหมดนะครับเราปลูกเราจัดเป็นสวนเลยที่บนร้านนะครับ นี่ Making Cooking ชอบธรรมชาตินะครับ ก็เลยจัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม้ดอกจะได้ชมแล้วอีกประมาณไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เดี๋ยวถ้าว่าคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ท่านดูว่าใบมันจะร่วงหมดนะครับ พญาเสือโคร่งแล้วก็มีแต่ดอกขาวอมชมพูนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ทำกันนะครับ นี่หมูสามชั้นนะครับวันนี้ อบกรอบนะครับอบหนังกรอบด้วยพริกป่นนะครับ เดี๋ยวเราทำกัน เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับนี่เรามาเริ่มทำกันดีกว่าช่วงบ่ายแล้วนะครับ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อย ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับหลังจากหมูคลายตัวนะครับที่ดูกัน ครึ่งแรกนะครับ ช่วงแรกไปนะครับ หมูคลายตัวคือหมูถ้าเผื่อเราแช่แข็งนะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดของแต่ละวันเนี่ย เราใส่ถุงนะครับแยกชิ้นไว้เลยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นไก่หรือเป็นอะไร เข้าช่องฟิตไปนะครับไม่เสีย นะครับ หลังจากที่เรานำออกมาใช้เนี่ย เวลาเรานำออกมาอีกวันถัดไปเนี่ยเราไม่ต้องไปล้างนะครับ คือรอให้เขาคลายตัวก่อนแล้วก็ไปล้างนะครับไม่ใช่เราเอาแบบแข็งๆแบบน้ำแข็งเลย ไปลงแช่อ่างแช่น้ำนะครับจะทำให้เสียรสชาตินะครับ แต่นี่คือเราปล่อยให้เขาคลายตัว แล้วเดี๋ยวเรามาทำเริ่มต้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ก่อนอื่น มาจัดการในนี่กันก่อนนะครับ เรื่องด้านหนังก่อนนะครับ นี่ เราต้องการให้หนังมันกรอบเราก็จำเป็นที่ต้อง เปิดอากาศนะครับเปิดรู นะครับทิ่มแทงนะครับนี่คืออาวุธนะครับตะปูเยอะมากนะครับ นี่แล้วก็มีด อาวุธนี่ก็ต้องครบมือนะครับเรื่องทำบาร์บีคิวหรือว่าจะทำเป็นแบบกรอบหรือไม่กรอบนะครับ เราก็มาจัดการกันเลย ตำเลยครับตำไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ ตำให้มีรูเยอะๆ ให้อากาศมันออกนะครับให้น้ำมันมันออกมาแล้วมันสามารถที่จะฟูนะครับ ครับหลังจากเราตำรูถึงกันอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ จัดการหมักกันเลยนะครับ นี่เราจะเปิดทางไหนก็ได้นะครับนี่เป็นหมูสดๆทั้งนั้นเลยครับ เราเปิดทางนี้เลยเดี๋ยวเราใส่ใส่เครื่องปรุง นะครับเราจะหมักแล้ว เดี๋ยวจะทำการอบกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการเครื่องปรุงกันเลยนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นก็คือมีน้ำมันน้ำมันมะกอกไม่มีน้ำมันงาเราก็ใช้น้ำมันพืชนะครับ เราก็จัดการโรยลงไป นะครับองค์ประกอบที่เราจะทำการ ทำหมูกรอบอบพริกป่นกันวันนี้นะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ทำให้หมูเนี่ยมันผิวสวยนะครับ เวลาเราอบเรียบร้อยก็ผิวมันจะได้ดูดีนะครับ นี่ นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเกลือนะครับ นี่เกลือครับ โรยลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ พอดีพอดี นี่ เราก็โรยอย่างนี้แล้วก็ บี้อย่างนี้เลยครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็มาเอาพวกพริกป่นนะครับนี่คือส่วนผสมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับมีพริกป่นพริกไทยดำป่นกระเทียมป่นนะครับ แล้วก็ เครื่องเทศเป็นพวกอบชงอบเชยป่นด้วยนะครับมิกเข้าไป นะครับเป็นเครื่องเทศผสมกับพริกป่นที่เราทำการจะหมัก หมูกรอบนะครับ นี่เราก็จัดการเลยนะครับ เอาอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่อย่าลืมนะครับคือพริกป่นนะครับตัวนำแล้วก็พริกไทยป่น กระเทียมป่นนะครับแล้วก็พวกอบเชยป่นอะไรพวกนี้เรามาผสมผสานเข้าไป แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยนะครับ ไม่หวานนะครับไม่หวานไม่หวานเพราะเราทำออกแนวแบบไม่ถึงกับเผ็ดแต่มันจะหอมเครื่องเทศอย่างเดียวนะครับ เครื่องเทศตัวนี้คือเราผสม กันลงตัวนะครับ มีพริกไทยป่นก็คือพริกไทยป่นแบบชนิดที่แบบ ไม่เผ็ดนะครับ มันจะไปผสมกับเครื่องเทศ เครื่องเทศก็เป็นพวกไอ อบเชยป่นอะไรพวกนี้นะครับกระเทียมก็คือเครื่องเทศไทยนะครับ สมุนไพรไทย นี่พริกก็คือพริกแห้งก็คือพริกมาจากพริกขี้หนูนั่นแหละครับ มาตำแห้งเราก็ป่นนะครับ นี่เราป่นเอง ป่นแบบให้ละเอียดนะครับ พวกอบพวกปิ้งพวกย่างต่างๆนะครับ จะทำให้หอมนะครับเมื่อผสมกับพวก น้ำตาลทรายแดงแล้วก็พวก พริกไทยดำป่นอะไรพวกนี้กระเทียมอะไรพวกนี้มันจะชูรสออกมานะครับ หอมชวนชวนกินทีเดียว นะครับวันนี้เลย MakingCooking ทำสูตรพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ หมูกรอบอบพริกป่นนะครับ จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ จากนั้นเราก็ เอาน้ำส้มสายชูเลยครับ นะครับดึงขึ้นนิดหน่อยนะครับเทลงไปเลย เดี๋ยวเราหมักสักสิบห้านาทีนะครับ นี่ นี่นะครับเราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รอ รอให้เอ่อเนี่ยคือหมักด้านหนังประมาณสิบห้านาที แต่ด้านนอกนี่เราไม่ต้องหมักอะไรแล้วนะครับคือ เครื่องเทศต่างๆเราก็ผสมผสานเข้าลงตัวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิบห้านาทีเราก็ทำการอบกันเลย ช่วงนี้เราไปก่อไฟกันก่อนนะครับเพื่อไม่เสียเวลา ครับเรามาจุดไฟกันเลยครับช่วงระหว่างเราที่รอการหมักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจุดไฟกันก่อน ใช้ถ่านครับวันนี้นี่ถ่านไม้กงกลาง ร้อนแรง เราต้องอาศัยเช็คนะครับคือเป็นพวก อบย่างปิ้งเนี่ย ถ้าเราแบบเผลอนิดเดียวมันก็ไหม้เท่านั้นแหละนะครับ นี่ ไฟเริ่มแล้ว นะครับนี่เราจุดไฟแล้ว เดี๋ยว ประมาณสิบห้านาทีพอดีก็ ตัวหมักนั้นก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จัดการเอาไฟลงโอ่งแล้วก็วางวัตถุดิบเลยครับ นี่ครับเราก็จุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนไฟจะแรงเนี่ยเดี๋ยวเราเอาใส่โอ่งเลย นะครับ นี่ไฟนี้ก็ยกแรกนะครับที่เราทำการอบ นะครับ เดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบลงเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเตาลงก่อน ถ้าติดชวดช่วงกว่านี้เดี๋ยวเราก็อันตรายนะครับนี่วันนี้เราใช้โอ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเอาวัตถุดิบลงเลยนะครับเอาไฟลงเสร็จปุ๊บก็ วัตถุดิบลงเตาตัวนี้มาตรฐาน เตาสแตนเลสนะครับอย่างดีไม่พัง นะครับ วันนี้ชวนท่านมาทำหมูกรอบ พริกไทยป่นนะครับกับโอ่งวันนี้นะครับโดย MakingCooking With เล็กแต่เล็กนะครับก็ขอฝากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับจาก MakingCooking With เล็กแต่เล็ก และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ทั้งท่านเก่าท่านใหม่นะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเราพยายามสรรสร้าง อาหารแปลกๆแหวกแนวขึ้นมานะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่หมูกรอบเราก็ ไม่ปิดบังเรื่องสูตรเรื่องเคล็ดลับนะครับท่านสามารถเปิดดูแล้วก็ทำตามได้นะครับไม่ลิขสิทธิ์เพราะเราทำร้านอาหารนะครับยินดีที่จะเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆเผื่อว่าท่านนำไปแล้วดัดแปลง นะครับคืออาหารเนี่ยมันไม่เป็นสูตรเฉพาะตัวไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ใครที่ว่า ชอบแล้วก็รักมันที่จะทำนะครับ แล้วก็ทำคนเราต้องทำครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จพอครั้งที่สองที่สามเราเกิดการชำนาญนะครับ นี่ก็ Making Cooking ก็ทำทุกอย่างอาหารทำทุกสไตล์ทุกแนวนะครับ อาหารไทยซีฟู้ดทุกเรื่องนะครับบาร์บีคิวเราทำแบบนานแล้วด้วยนะครับ ก็จะเจอส่วนใหญ่เป็นพวกงานเลี้ยงของพวกลงฝรั่งแต่ฝรั่งตอนนี้ไม่ต้องถามแล้ว เงียบกริบนะครับ ก็เลยเนี่ยมาทำตามออเดอร์นะครับ ก็วันนี้ก็นำท่านมาทำหมูกรอบอบพริกป่นนะครับ เป็นสูตรนะครับผสมผสานกับเครื่องเทศ เป็นสูตรเฉพาะของเล็ก Making Cooking with เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับเราก็มาลงวัตถุดิบกันเลยนะครับ นี่ วัตถุดิบไฟโอเคกำลังดี เราลงอบกันเลยครับ เดี๋ยว สี่สิบ นาทีเรามาดูกันนะครับ นี่สามชั้น อบกรอบด้วยพริกป่นนะครับ ครับนี่หลังจากเราเอาวัตถุดิบลงแล้วนะครับ ก็ถ่านเราไม่ได้เพิ่มทีนะครับ ถือว่าถ่านเบาแล้วนะครับ นี่หมูเริ่มคลายตัว เดี๋ยวเราใส่ถ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอบ สี่สิบ นาทีถึงชั่วโมงก่อนที่เราจะกลับด้านนะครับ นี่หมูเริ่มคลายตัวแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มถ่านนะครับ นี่ถ่านถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเพิ่มถ่านหน่อย นี่ครับเราก็กลับด้านแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็เอาด้านหนังเข้าหาโอ่งแล้วนะครับ นี่เนื้อสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราเพิ่มถ่านสักนิดหนึ่งนะครับ นี่หลังจาก สี่สิบ นาทีผ่านไปนะครับ ก็ได้ผลงานที่ดีมากนี่นะครับ สวยมากๆเลย หมูกรอบอบพริกป่นวันนี้นะครับ โดย Making Cooking with เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ นี่ใกล้จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราเพิ่มถ่านสักสองก้อนก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราทำการอบต่ออีกครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ อาจไม่ถึง นี่น้ำก็จะแห้งแล้ว นี่สวยมากๆเลยสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพิ่มถ่านหน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับเราก็เพิ่มถ่านแล้วนะครับ นี่สองสามก้อน เดี๋ยวเราทำการอบต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อย คาดว่า เห็นครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยนะครับ ใช้เวลาเพิ่มอีกนิดหน่อย เปิดเผยกันเลยทำแบบไม่อมไม่กักกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เรายินดีที่จะถ่ายทอดแบ่งปันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้นำออกจากโอ่งเพราะว่าสุกแล้วแน่นอนนะครับ เรากลับด้านใช้เวลาอีกไม่นานก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมูกรอบอบพริกป่นนะครับ วันนี้นี่กรอบมากๆเลย ดูแวววับเลย นี่นะครับเดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันดูว่ากรอบขนาดไหนนะครับ นี่วันนี้ทำหมูกรอบอบพริกป่นนะครับ สูตรสไตล์ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ นี่มีดเราพร้อมผึ้งมาแล้วนะครับ นี่ผึ้งมาตอมแล้วหอมหอมมากๆเลยครับ นี่มีดพร้อมนะครับ นี่ นี่ท่านดูแววเงานะครับ นี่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 ผึ้ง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  นี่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 ผึ้งมาตอมแล้วผึ้งมาตอมแล้วนี่นี่ นี่หอมจนว่าผึ้งอยู่ไม่ได้เนี่ยต้องต้องมาแล้ว นี่ดูเนื้อสวยงามมากๆครับเนี่ย วาววับเลย นี่ให้ดูผึ้งด้วยนะครับดูแต่หมูไม่พอ ให้ดูผึ้งด้วยนี่นี่ ว้าวยอด สุดยอดจริงๆนี่เนื้อฉ่ำในแล้วครับเนี่ย นี่น้ำมันออกหมดแล้วนะครับเนี่ยรีดน้ำมันออกหมดแล้วหมูสามชั้น นะครับ อบ พริก ป่นวันนี้นะครับหมูสามชั้นอบกรอบอบพริกป่นนะครับ นี่ดูท่านดู สวยมากๆเลยนี่กรอบสุดๆเลยเนี่ยกรอบจริงๆ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับ หอมมากๆหอมจริงๆนี่ครับนี่ดูเนื้อนะครับนี่หนังกรอบ กรอบจริงๆนี่ดูเนื้อหนังไขมันออกหมดแล้วครับเนี่ยอร่อยมากๆเนี่ย นี่ ครับก็มาถึงขั้นตอนที่เราสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คความกรอบกันดูแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรียกความสดชื่นก่อนครับ มา สดชื่นด้วยกันนะครับ อ๋อ ครับเรามาเช็คความกรอบกันเลย นี่นะครับ นี่ดูสวยงามมากๆนี่ นี่เยิ้มมากๆเลยนี่ครับท่านดู สุดยอดเลยเนี่ย หมูกรอบอบพริกป่นนะครับแล้วก็เครื่องเทศ หอมมากๆอ๋อ หอมจริงๆหอมจริงๆเดี๋ยวเรามาตัดกันดูนะครับดูความกรอบกันหน่อย นี่เมื่อกี้เราบากด้านหน้าเราก็ตัดจากด้านหน้าเลยครับเบาๆอืม เรียบร้อยครับนี่นี่ดูท่านดู นี่ครับ นี่ดูความ ชุ่มฉ่ำภายในนี่ดู อืมนี่ดูน้ำ สุดยอดเลยครับเนี่ยอลังการงานสร้างเลยครับวันนี้ นี่นะครับ Making Cooking ใช้สูตรเฉพาะของ Making Cooking นะครับเนี่ย เราเอาสมุนไพรนะครับผสมกับพริกป่นแล้วก็ทาด้านหน้ากับเนื้อสดๆเลยนะครับ นี่ดู ความเยิ้ม ชนิดที่แบบ นุ่มในนะครับ สุดยอดอลังการ หอมมากๆหอมจริงๆ หอมเครื่องเทศครับเนี่ยเดี๋ยวเราสับกันดูนะครับ นี่ดู กรอบจริงๆ ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกินดูก่อน ดูทักอันก่อน นี่ดู ดูเนื้อครับนี่ เนื้อแบบอมชมพูนะครับเนี่ยนี่นี่ส่วนเนี้ย ชมพู ที่ท่านดู อมชมพูแล้วนี่ดู สามชั้นนะครับเนี่ยอบกรอบนะครับอบพริกป่นวันนี้ นี่นี่ท่านดู อลังการงานสร้างเดี๋ยวเคี้ยวดู ทานด้วยกันนะครับ อืม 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 อ๋อ นุ่มใน หอมเวลาเคี้ยวครับหอมเครื่องเทศ เข้าจมูกเลย อืม เนียบจริงๆอย่าลืมนะครับไปทำทานกันดูนะครับ คิดว่าเป็นความรู้เล็กน้อยที่ Making Cooking ปรุงแต่งขึ้นมานะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับอร่อยครับ มากๆเลยเอาอีกชิ้นแล้วกัน อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว อืม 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 โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ติดตามรับชมอร่อยมากๆแล้วเจอกันครับ